สวัสดีครับทุกท่าน <laughs> นี่ผมจะมาวิวัฒนาการร่างเมทังให้เป็นเมตากอนนะฮะว่าผมมีเมตากอนร่างนี้แล้ว ร่างนี้แปลว่าเป็น ร่างจากอวกาศนะฮะทุกคนตอนที่ภาค XYZ นั่นแหละฮะทุกคน แล้วก็ผมจะมาพัฒนาร่างเป็นเมตากอนให้ดู ว่าแมนนี่ผมขอยังไม่ลงนะฮะงั้นก็ let's go ฮะทุกคนวิวัฒนาการร่างเป็นเมตากอนฮะทุกคน น่อ มันคล้ายกันเลยฮะทุกคน <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่มีแค่นี้นะ วิวัฒนาการร่างแค่นี้มันไม่พอ งั้นเราก็ต้องเมกาฮะทุกคน วิวัฒนาการร่างเมกา เอาเลย สวิงอ่ะ ก็เท่ฮะสีมือสีแขนด้วยฮะทุกคนมาโฟอาร์มเลยฮะเบนเทนอ่ะมาเบนเทนมาเลยฮะทุกคน <laughs> นี่ฮะทุกคนถือว่าเท่นะฮะทุกคนมีสายฟ้าด้วย มี skill ตีนะฮะแต่ว่าตัวนี้ถ้ามีเมกามันดีมากนะฮะทุกคนแล้วเราก็จัดทีมมาเอาทีมคาโปโคออกฮะทุกคน เอาทีมกาเซียออกก่อนนะฮะทุกคนแล้วเอาทีมเหล็กใส่เอาฮากาเนียแล้วก็3ตัวนี้ฮะทุกคน ได้เลยแต่ว่ามีเมกาตรงนี้แล้วนะตัวสีเทาสี ไอผมจำชื่อเรียกชื่อไม่ค่อยได้นะทุกคนเซเว่นเมตากอสนั่นแหละฮะแล้วผมเอาเลจิอิงกามาเป็นตัวบัฟโลนะฮะทุกคน โอเคมาผมพร้อมแล้วทีมเหล็กของผม ผมว่าผมจะปั้นทีมเหล็กแหละเอาทีมวันนี้ออกก่อนฮะทุกคน เราลองปั้นทีมเหล็กดูนะฮะว่า มันมี รูปให้ใช้ฟรีไงผม VIP 0อ่ะ มันมีรูปตัวละครให้ใช้ฟรีนะฮะทุกคนแต่ว่าเราซื้อเสียตังค์สัก9,000เพชรกว่าฮะทุกคน โอเคมางี้สบายฮะทุกคนมีตัวแพ้ทางอยู่งั้นเราก็ ตีใส่ตัวนี้นะฮะทุกคนผมจำชื่อมันไม่ได้ละแล้วตีธรรมดาไปฮะทุกคนแล้วก็ เริ่มกายเหล็กกล่องฮะทุกคนตีมาโอ้แพ้ทางท่าไฟเนี่ยแย่ละ โดนไฟมาครึ่งหลอดเลยเมกาเมตากอนผมแล้วก็ยิงเลเซอร์ไปฮะทุกคนแล้วก็พุ่งไปปั่นฮะแล้วก็เนลตี อุ้ยตอนนี้มันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ไม่กล้าเมตากอนผมลงไปนอนละ นี่ปั่นไปฮะ <coughs> แล้วก็ตีธรรมดาทุกคนมาฮิวมาก็มังกรคำรามฮะแล้วก็ แช่แข็งไคริวไปแล้วก็นี่ฮะเมเทโอมาสแล้วก็ขึ้นลำแสงมังกรฮะ มาสายฟ้ามาฮะทุกคนไม่เข้าแล้วแล้วตีธรรมดาฮะแล้วก็ยิงลำแสงไปจากนั้นเราก็แช่แข็งไปก่อนนะฮะทุกคนแข็งตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ลำแสงมังกรนะฮะทุกคนไคริวปั๊มมาก็ต่อยฮะทุกคนครึ่งหลอดเก็บตาฮะทุกคนแล้วก็ยิงใส่ไปฮะทุกคนแล้วก็ เออเคยฮะจากการอิเล็กทริกบาร์ก่อนนะฮะทุกคนแล้วก็ยิงไฟมาก็ตายฮะแล้วก็โดนต่อยมาฮะทุกคนขึ้นลำแสงมังกรด้วยฮะทุกคนแล้วก็ขึ้นลำแสงมังกรคืนไปก็โดนไฟฟ้ามาฮะไม่เข้า แล้วยิงไปฮะทุกคน มากายเลยแกง ตีมาฮะทุกคนแล้วก็แช่แข็งไปก็ขึ้นมังกรทำลายล้างนี่แน่โดนเผาไหม้ตายฮะทุกคน งั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบกดไลค์ด้วยนะฮะ ขออภัยที่ทำคลิปไม่สนุกนะฮะว่า